ขอ เอ็นเดอร์แมน มาก็จัดให้แล้วนะครับ เปลี่ยน เอ็นเดอร์แมน เป็นอนิเมะนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เปลี่ยนตัวอะไรใน Minecraft ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วขอคนละ1ไลค์1ติดตามแล้วก็ไปรับชมกันเลย เริ่มต้นด้วยการร่างลายเส้น เอ็นเดอร์แมน นะครับ แล้วก็ ผมจะออกแบบเป็น เอ็นเดอร์แมน ที่เป็นเอเลี่ยนที่อยู่นอกอวกาศนะครับ ก็ใบหน้าหัวโล้นๆแล้วก็ตาก็แบบ ขวางๆก็มี เขี้ยวนิดนึง ตอนนี้กำลัง เอ็นเดอร์แมน กำลังถือ ลูกแก้วอะไรสักอย่างนะที่วาร์ปอะ ลืมแล้ว โอเคนะครับ แล้วก็จะวาดให้แนวเอเลี่ยนนิดนึงนะ ด้านหลังก็จะมีหนามนะ ตอนนี้ก็วาดแบบแนวอวกาศนะครับ background ก็วาดอวกาศโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ร่าง ใบหน้าท่าตานะครับ แล้วก็ลำตัวเนี่ยก็กล้ามเนื้อนิดนึงนะ ก็มนุษย์กล้ามนิดนึงนะ ก็จะลง เงาก่อนนะครับ แล้วก็ จะลงแสงด้วยนะครับ คลิปนี้ โอเค ก็ค่อยๆลงสีกันไปเลยนะครับ ลูกแก้ว เอนเดอร์ นะครับ ก็วาร์ปจะใช้สีเขียวเลยนะครับ เพื่อให้แสดงเป็นตัว เอนเดอร์แมน ปลาวาร์ปนะครับ ตัวนี้สามารถวาร์ปได้นะครับ แล้วก็จะโจมตีด้วยการตบ แล้วก็มีหนามอยู่ข้างหลัง หนามนี่มันเป็นหนาม ออกจากลำตัวนะครับ ไม่ใช่แบบเป็นหนามติดอยู่ตลอดนะครับ เวลาโจมตีมันก็ต้องใช้หนามด้วยนะ โอเคนะครับ ก็ลงสีค่อยๆลงสีไปนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับกับ เอนเดอร์แมน นะ เดี๋ยวผมจัดให้ตามคิวเลยนะครับ เหลืออีกหลายตัวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ จัดให้ทุกตัวนะครับ ถ้าทุกท่านอยากให้ตัวผมเปลี่ยนตัวอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ Enderman นะครับ อยากให้ผมเปลี่ยนตัวอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน